สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการแจกสคริปต์ Ninety-Nine in the Forest นะ ก็จะเป็นสคริปต์ของทางค่าย Ninety-Nine นี้เลยเนี่ยผมเป็นผู้ผลิตของทาง Solula นั่นเองเนี่ยหรือ Solula Hub นั่นเองนะ ก็เรียกแบบนี้ก็ได้นะ อ่ะ ก็จะมีในส่วนของทางด้านหมวดหมู่ Home Page นะครับผม อันนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็พวก Player ปรับความเร็วต่างๆนะ Walk Speed แบบเดินแบบ The Flash อะไรอย่างงี้นะผม แล้วก็ Infinity Jump นั่นเองนะ มีการบินได้ด้วยนะ นี่เลยก็เปิดแล้วมันก็จะทำการแบบบินให้เรานั่นเองนะผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Combat นั่นเองนะ แบบว่าพวกต่อสู้ต่างๆนะผมมี Kill Alula ด้วยนะ คิวแบบพวก monster ต่างๆ อันนี้ก็จะแบบ อี เอ็กซ์ พี มอนต่างๆ มีแบบเลือกสีได้ด้วยนะ ผมก็สามารถตั้งค่าสีกันได้เลยนะ ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ ต่อมาก็หมวดหมู่ในส่วนของ Teleport นั่นเองนะ ก็สามารถวาร์ปไปที่ต่างๆได้ด้วยนะครับผม ก็เยอะแยะมากมายนะสำหรับของทางค่ายนี้มีฟังก์ชันเยอะมากนั่นเองนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ต่อไปก็เป็นไอเทมนะครับผม ไอเทม ที พี ก็จะแบบว่าวาร์ปไปเก็บไอเทมพวกนั้นๆนั่นเองนะ ก็ใครที่สนใจเนี่ยก็ลองมาเล่นกันได้เนี่ยผมก็บอกเลยว่าฟังก์ชันเนี่ยมีแบบเยอะมากๆใช้ไม่หมดนะ ก็ใครแบบเล่นประจำอยู่แล้วก็สคริปต์นี้น่าจะแบบถูกใจนั่นเองนะ ก็ตามนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็นฟาร์มต่างๆนะครับผม แบบปลูกผักอันนี้ Automation ก็แบบว่าทำอาหารอัตโนมัติ heal อัตโนมัติ แล้วก็ฟาร์มต้นไม้อัตโนมัติ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผม อ่ะ หลักๆของฟังก์ชันเนี่ยของค่ายนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะ บอกเลยว่าเยอะนะครับผม ฟังก์ชันเยอะมากสำหรับค่าย Solula นั่นเองนะ ก็ใครอยากได้เนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้มาเอาสคริปต์กันได้เลยนะครับ อย่าลืมทำการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดสคริปต์ดีๆ สคริปต์ใหม่ๆ จากช่องเราด้วยนะครับ